สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของ AppGallery นะครับ เพราะวันนี้อยู่กับ Huawei Y7p นะฮะซึ่งเป็นมือถือที่ไม่มีบริการ Google นะครับ ก็คือมีบริการที่เป็น Huawei Mobile Service หรือว่า HMS นั่นเอง ซึ่งมันจะมี AppGallery แทน App Store นะฮะซึ่งแอปที่อยู่บน AppGallery เนี่ยก็จะมีแอปช่อง 7 อย่างเงี้ย มี trip.com มี MK นะครับ และปิดนะครับแอปเด็กดีขายดีอย่างเงี้ย วงในพวกนี้มีนะครับบูเพย์นะครับแอปเมเจอร์ Shopee TikTok มี Lazada มีจุกนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งแอปพวกนี้ไปได้ แล้วก็เข้าไปที่ Home นะครับ ก็จะมี การอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ซึ่งสามารถกดอัปเดตได้ นะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูเรื่องของแอปนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมีพวกเกมมีพวกแอปต่างๆที่ใช้งานนะครับ ซึ่ง ถ้าไม่มีบริการ Google เราสามารถใช้แอปไหน ได้บ้างนะครับ มาดูกันนะฮะทีนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะมีแอปที่เป็นแอปยอดนิยมอย่างเช่นแอปช่อง 7 อย่างเงี้ยครับ แอปที่เป็น MK นะครับ แอปที่เป็น อย่าง TikTok True Money Wallet อย่างนี้นะฮะสำหรับคนที่ใช้ e-wallet นะครับ JOOX Music Major นะครับLazada K Plus นะครับ แอปพวกธนาคารก็เข้ามาเยอะละ SCB Easy แอป View แอป7นะครับถ้าพื้นฐานชีวิตประจำวันมีนะครับ มี i Line TV ให้ดูนะครับ MyAS มานะครับ แล้วก็กรุงศรีนะครับ แอปธนาคารมาหลายอัน AliExpress มานะครับ แล้วก็ GSB ก็คือออมสินนะครับ True iService ก็มีนะครับ คนใช้ True ช่องโมโนนะครับ ช่อง แอปธนาคารที่เป็นกรุงศรี TMB AirPay Booking ช่อง 3 นะครับ ซึ่งล่าสุดจะเป็นแอปอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจะมีพวก Office อย่างเงี้ยใครที่ใช้ พวกวัด PM 2.5 มี Air Quality Air Visual มีนะครับ t i l d i n d o มีนะครับ เป็นแอปช้อปปิ้ง คีย์บอร์ดแม่นๆสำหรับคนที่ใช้ Android แล้ว คุ้นเคยนะครับ ก็ยังมีอยู่ นะครับ แล้วก็จะมีแอปต่างๆนะครับ แต่ว่าบางแอปเนี่ยอาจจะไม่มี เดี๋ยวลองไปค้นดูว่าสมมุติเราอยากจะใช้ Speed Test นะครับ สมมติเราจะใช้ Speed Test นะครับ ปึ๊บแน่ลองดูสินะฮะมาดู Speed Test ดีกว่า คนที่ใช้ Speed Test นะครับ ก็ยังมีแอปที่เป็น แอป nPerf นะครับเนี่ยใช้ nPerf ได้นะครับ แล้วก็แอปที่เป็น Oka นะครับ มาไหมอุค่ามีไหม มาปกตินะครับแอปอุค่ามาปกติ สิ่งที่ขาดไปคืออะไรครับ Facebook YouTube นะครับ Facebook มันจะยังไม่มีแอปที่เป็น เดี๋ยวนะครับ Facebook มาดิ Facebook นี่ ปรากฏว่า Official App Facebook มันยังไม่มีบน Huawei นะครับก็อาจจะใช้บน เบราว์เซอร์ไปก่อนก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ YouTube ใช่ไหมครับ YouTube นี่ YouTube นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีแอปที่เป็น Official ของ Google มาลงบน Huawei Mobile Service จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ามันคุยกันได้แล้วให้ Google อ่ะ ทำแอปมาลงบน Service ของ Huawei เนี่ยก็น่าจะดีนะครับแต่ตอนนี้เขาคงจะเจรจากันอยู่นะฮะอันนี้ก็คงจะต้องใช้เป็น เบราว์เซอร์ไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ใครที่สมัครเป็นแอปที่เป็นพรีเมียมเนี่ยมันก็จะ เล่นโดยที่แบบ เพลงไม่ดับอะครับ นะฮะ อันนี้มาดูแอปอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกเกมนะครับมาดู top rate แอปดีกว่าแอปไหนที่คนนิยมนะครับก็จะเป็นแอปที่Alibaba Line TV อย่างเงี้ยครับกงตีเน็กนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นพวกแอปต่างๆที่ยอดนิยมต่างๆนะครับ ยูเมไลท์นี่ปรากฏว่ามันจะมี True Money มี Line TV อย่างนี้ Must Have นะครับ ก็ถือว่ามีแอปที่ให้ใช้เยอะแล้วนะคนที่ใช้วงในคนที่ใช้ Shopee Lazada Shopping ออนไลน์ TikTok พวกนี้ไม่มีปัญหา มันก็คงจะมีเรื่องของ Line เนาะมันจำเป็นมากนะครับลองดู Line ดีกว่า นี่ปุ๊บ มันมี Line TV แต่ว่าถามว่า Line ต้องทำยังไงถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้บริการ Google นะฮะ ก็จะมีแอป Line แต่ว่าแอป Line Chat เนี่ย มันยังไม่มี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ WhatsApp นี่มาดู WhatsApp มาไหมเอ่ย WhatsApp มันน่าจะเป็นอันนี้นี่ มันเป็นดาวน์โหลดลิงก์นะครับ สมมติเราเข้าไปปุ๊บใช่ปะ มันก็จะเข้าไปดาวน์โหลดนะครับกดเข้าไป ปุ๊บนี่ อัปเดต Huawei Browser ก่อน ตัว Huawei เนี่ยจะมี Huawei Browser เพราะเกิดเป็นบริการ Google ก็จะเป็นของ Google Chrome นะครับอันนี้จะเป็น Huawei Browser อันนี้นะครับมาดูหน้าอันนี้ดีกว่าว่า ถ้า มีมือถือ Huawei เนี่ย ตอนเนี้ย ถ้ามันมีเนี่ย ใน True นะครับปรากฏว่าเราอยากใช้ Facebook มันก็ไม่มีมาให้เพราะมันไม่เป็นสามารถ preload เป็น Google Service ได้นะครับ อันนี้ก็ อาจจะต้องมีแอปที่เราใช้งาน พังๆไปก่อนหรือไม่ก็ต้องใช้งานบนเบราว์เซอร์ไปก่อนนะครับ อันนี้สมมุติว่าเราทางนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่อกี้เราบอกว่า Facebook ใช่ไหมฮะ Facebook นี่Facebook นี่Facebook ปรากฏว่ามันจะมีคำว่า Facebook Download Link กดเข้าไปดู นี่ก็กดตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันจะมีเข้าไปที่APK นะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ ก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่อันนี้ก็กดตกลงกดดาวน์โหลดมานะฮะก็จะเป็นการโดดดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็น APK มาติดตั้งบน คือเหมือนกับว่าไม่ได้ผ่าน Google Store ครับ แต่อันนี้เรากดจาก Huawei Mobile Service เลยนะครับ อันเนี้ย กดตกลงนะครับเราเข้าไปดูที่ อันนี้ลองรอโหลด APK มาก่อนนะครับ มาดูซิว่าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็น ดาวน์โหลดใช่ไหมครับนี่กด install นะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะติดตั้ง ได้ละ นะครับ นี่ก็มี Facebook บน Huawei Y7p เรียบร้อย นะฮะโดยที่เราไม่ต้องง้อบริการ Google ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้มันมีวิธีที่ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็จะกดเข้าไปที่ App Gallery นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดลิงก์นะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเป็น Line นะครับลองดูซิว่าถ้า Line มันจะมีดาวน์โหลดลิงก์ไหม ปรากฏว่า Line ยังไม่มีดาวน์โหลดลิงก์นะครับ ก็ จำเป็นที่จะต้องใช้ บริการอื่นๆไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ Line มาดู Facebook Messenger กันดีกว่า Messenger มันจะมีตัวอื่นถ้าเป็นพวกนี้มันจะมีพวกบริการอื่นๆ ที่แบบทางเลือกอะครับ นี่เห็นไหมมันจะมี Messenger Lite Pro เนี่ย อันเนี้ย ก็อีกอันหนึ่งคือโลโก้คล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนนะMessenger Lite Pro ก็ใช้คล้ายๆเป็นเว็บแชทอะครับแชทเหมือนในเว็บในคอม ก็ติดตั้งได้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้อ่ะตอนนี้เรามีอะไรมั้งตอนนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย มี Facebook ละนะฮะอ่ะ YouTube ถามว่าทำไงมาคลิกกดเข้าไปดู นะครับ ปึ๊บ นี่เลย กดไปดู YouTube มันยังไม่มี YouTube Download Link นะฮะ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นบริการ Google นะฮะ ก็ต้องรอเขาคุยกันนะครับ แต่ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยถ้าตอนนี้ถ้าเราใช้ Huawei Y7p นะฮะ มันก็จะมีบริการเนี่ย VIP Service Card ให้นะครับ นี่กดเข้าไปดูนะครับ มาแนะนำนิดนึงละกัน Huawei Y7p เนี่ยมันจะเป็นมือถือที่มีกล้อง triple หรือว่า 3 กล้องนะครับความละเอียด48 ล้านพิกเซล แล้วก็หน้าจอเป็น Punch Display คือมีเจาะรูเป็น กล้องเจาะรูครับด้านหน้าครับ ขนาดหน้าจอนะครับ หน้าจอคือ 6.39 นิ้ว แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ จะเป็นมือถือที่มี 3 กล้องแล้วก็ถ่ายรูปสวย นะครับ อันนี้ก็เป็นมือถือที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะโอเค วันนี้ก็มาให้ดูนะครับเรื่องของ AppGallery นะครับเพราะว่าอันนี้คือ เขามีการรวบรวมข้อมูลมาให้ละว่า มันไม่มี บริการ Google เนี่ยสามารถจะทำไงได้บ้างครับอันนี้เขาจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้เราดูเลยนะเราสามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งานได้นะครับนี่เมื่อกี้ที่เราพูดไปนะครับก็จะให้ดูเหมือนที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้เองนะฮะก็จะมีแอปต่างๆอยู่ในนี้ ไอคอนตามนี้ เมื่อกี้เราไปโหลด Facebook มาละแต่ว่า Google กับ Line นี่ยังไม่ได้นะครับ นี่อันนี้คือแอปที่ใช้งานได้นะครับ นี่แหละก็เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่ใช้ Huawei Y7p นะครับก็เข้าไปที่ AppGallery ได้นะครับเขาก็จะมีพวกแอปต่างๆเลยได้ง่ายดายนะครับส่วนใครที่อยากจะลงแอปบน Huawei Mate 30 Pro นะครับก็จะมีคำแนะนำนะครับว่า จะทำยังไงได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงแอปที่เป็น HUAWEI AppGallery เช่นกันแต่ว่าถ้าเกิดใครมีการย้ายข้อมูลก็จะเป็น Huawei Phone Clone นั่นเอง นะครับแต่ว่าวันนี้เราใช้ HUAWEI AppGallery นะครับซึ่งบทความนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการ ใช้งานบริการ Google นะครับเราจะบอกว่าถ้าคุณซื้อเครื่องมาแล้วคุณทำอะไรได้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าคุณ สามารถที่จะหาไฟล์ที่เป็น APK ต่างๆมาลง ก็คือสามารถทำได้ นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ใช้ Huawei Mate 30 Pro แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับวันนี้เราก็คุยกันอยู่ที่เรื่องของบริการ Huawei นะครับนี่ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปมีรับ point ต่างๆได้นะฮะแอปบิลแอปช้อปปิ้งแอปนั่นนู่นนี่นะครับลองดูแล้วกันสำหรับคนที่สนใจนะครับสวัสดีครับ